สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ รายการนี้เป็นรายการธรรมะดีๆ ที่อยากให้หลาย ๆ ท่านได้น้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ รายการเราได้รับเกียรติจากพระเทพวัชรญาณกวี ผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกจะมาให้ข้อธรรมในวันนี้ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สมาธิของพระพุทธเจ้าเนี่ยย่นเวลา ภพชาติ ละเอียดยิบขนาดนั้นน่ะ ก็เลยเกิดนิพพิทาเบื่อหน่าย ระลึกชาติได้แล้วก็เบื่อหน่าย เบื่อหน่ายการเวียนว่ายตายเกิดการพลัดพราก การเจ็บไข้ได้ป่วย บางคนตายง่ายบางคนตายยากบางคนถูกฆ่าตายบางคน พิกลพิการบางภพบางชาติเกิดมาแล้วเป็นสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธองค์ก็มองเห็นว่าโอ้ชีวิตมันเป็นอย่างนี้เองนะ เดี๋ยวก็เกิดเป็นหญิงเกิดเป็นชาย เป็นภพเป็นชาติ มนุษย์ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยแรงของราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเกี่ยวเนื่องกันเป็นเวรเป็นภัยกันก็เจอกันอีก ท่านก็บอก อโหสิละอภัยละ เพราะฉะนั้นใน กรรมเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่วิบากกรรมนะ มีอโหสิกรรมด้วย แต่คนคิดว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่อง กรรมกิเลสกรรมวิบากใช่ไหม กิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากมีกิเลสเป็นเหตุให้เกิด ให้ทำกรรมกรรม ก็ต้องได้รับผลของกรรม แต่มันมี อโหสิกรรมด้วยนะ มีอภัยทานด้วยนะ มี ซึ่งกรรมนั้นไม่ให้ผล เพราะมันเป็นอโหสิกรรม เหมือนกับ หนู ให้เขายืมเงิน100 บาท ตราบใดที่เขายังไม่คืนก็แสดงว่า ยังเป็นคู่กรณีกันอยู่ คือ เงินเป็นของเราเขายืมไป เขาต้องคืนถ้าเขาคืนก็จบกันใช่ไหม กรรมวิบากกรรมมีแต่มันมีอโหสิกรรมคืออะไรเราบอกว่าเราให้นะเราไม่ขอคืนละ เราช่วยเธอ จบไหม จบ เขาเรียกว่า อโหสิกรรม อยู่ที่ใจเราเราตัด อยู่ที่เราตัดใจได้หรือไม่ กับสิ่งต่างๆฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยก็คือการตัดอารมณ์ ตัดอารมณ์อดีต ที่จะทำให้เราเหนี่ยวภพชาติเหนี่ยวคู่กรรม มันจะมีคนมากวักมือเรียกให้เราไปเป็นคู่กรรมเยอะไหม วาจาคู่กรรมผ่านทางวาจา ผ่านทางสายตา ผ่านทางปากเยอะไหม ผ่านทางปากกาผ่านทางลิ้น คู่กรรมเยอะมากเลยนะ ที่จะให้เราเหนี่ยวเนี่ย เยอะ ประสาทสัมผัสต่างๆ ราคะโลภะโทสะโมหะอิจฉาพยาบาทเครียดแค้นชิงชังกลายเป็นคู่กรรมกัน ไม่อโหสิกรรมกันจบ เป็นคู่กรรมข้ามภพข้ามชาติทันทีเลย นี่แหละ สมาธิของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทำให้ได้ปุเพนิวาสานุสติญาณ จุตูปปาตญาณอาสวัคขยญาณ ญาณอย่างรู้ ใครจะไปเกิดที่ไหนภพชาติใดและรู้ว่าพระองค์ได้สิ้นอาสวะแล้ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงเน้นเรื่องการทำสมาธิว่ามีอานิสงส์มีอานุภาพ แต่นั่นคือสิ้นกิเลส แต่สมาธิที่ อาตมาภาพพูดถึงเนี่ย ยังไม่ต้องไปสิ้นกิเลส แต่เป็นสมาธิขั้นธรรมดาธรรมดา สมาธิทำให้นอนหลับรักษาโรค โยมอยากสิ้นกิเลสหรือว่าอยากจะหายจากโรคตอนนี้ อยากสิ้นกิเลสไหม อยากหมดกิเลสทำต่อเนื่องไป แต่เชื่อว่าท่านทั้งหลายเนี่ยอยากไม่โกรธอยากไม่เกลียดอยากไม่มีเวรมีภัย อยากให้กรรมทุกอย่างเป็นอโหสิกรรมจริงไหม อยากให้มีเมตตา อยากให้เป็นที่รัก บางคนอยากให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยราบรื่นบางคนอยากให้มีโชคมีลาภ ถามว่าสมาธิช่วยได้ไหมได้สิทำไมจะไม่ได้เพราะอะไร เพราะมันเกี่ยวกับการผลิตอารมณ์ สมาธิจะทำให้เราเนี่ยผลิตอารมณ์ต่างๆได้ควบคุมอารมณ์ได้มีสติมากยิ่งขึ้น ในอริยมรรคมีองค์8จึงมีคำว่าสัมมาสติสัมมาสมาธิปิดท้าย ข้อที่7กับข้อที่8สัมมาสติกับสัมมาสมาธิ ปิดหมดเลยปิดท้ายหมดของทุกเรื่องเลย อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะว่าทำอย่างไรถึงจะใช้เวลาน้อยในการทำสมาธิ แล้วได้ปีติ1นาทีเท่ากับนอนหลับลึก1ชั่วโมงอยากทราบไหม มันมีเคล็ดลับง่ายๆ นั่นคือ เคล็ดลับของระบบหายใจ คุณโยมเคยไปเอ็กซเรย์ใช่ไหม พอเราเอ็กซเรย์เนี่ยหมอจะบอกว่ายังไง สูดลมหายใจลึกๆแล้วก็กั้นใจไว้ใช่ไหม อาตมาก็ไป เขาก็บอกว่าสูดลมหายใจลึกๆท่าน กั้นใจไว้กั้นใจไว้ แต่เขาไม่ได้บอกให้หายใจก็เลยงงว่า ทำไมกั้นนานจัง <laughs> มีพยาบาลคนหนึ่งเขา บอกว่า เนี่ยเขาบอกว่า ให้ถอด ผ้าออก เขาไม่รู้ว่าอะไรคือผ้าสบงผ้าจีวร เขาบอกว่าให้ถอดสบงออกด้วย อาตมาก็บอกว่าเอ็กซเรย์มันขนาดไหนทำไมต้องถอดสบงออกด้วย โยมหมายถึงผืนไหนเนี่ย ผืนเนี้ยครับท่านอันนี้จีวรนะแต่สบงนี่คือผ้านุ่งนะ <laughs> แล้วก็ขอโทษ เอ็กซเรย์มันช่วงนี้ไง การหายใจจึงเป็น วิธีที่สำคัญที่สุด ที่อาตมาภาพได้นำประมวลมา เป็นขั้นตอนลัดสั้นสำหรับคนทำงานสำหรับคนมีเวลาน้อยสำหรับคนที่ ไม่มีเวลาจะมานั่งเป็นวันๆมาฟังเป็นวันๆแต่เอาไปปฏิบัติได้ทุกสถานที่ รถติด10 นาทีเนี่ยนะโยมทำสมาธิปีติ1 นาทีได้เลยนะ เพราะว่าขั้นตอนการทำสมาธินี้มันจะ2 นาที แล้วได้ปีติ1 นาทีเท่ากับโยมหลับลึก1 ชั่วโมงโดยใช้เวลาแค่3 นาที ลองดูไหม ทำตอนนี้ก็ได้ตอนนี้เลย <laughs> นั่ง สบายๆเลยนะคุณโยม อยากรู้ว่าเราหายใจลึก โดยธรรมชาติตอนไหนรู้ไหม ตอนเราถอนหายใจใช่ไหม นั่นแปลว่าเราเครียดจริงหรือเปล่า น่ะเราเครียดเราถอนหายใจ อะไรสั่งให้เราถอนหายใจ ก็ร่างกายไงมันบอกว่าคาร์บอนไดออกไซด์เต็มแล้วนะ ฉันต้องการออกซิเจนนะ ช่วยถอนหายใจให้ฉันหน่อย สมองจะขาดอยู่แล้ว จะขาดออกซิเจนอยู่แล้ว คนเราบางทีทำงานไปคิดไปลืมหายใจก็มีนะคุณโยมเคยเป็นไหม ลืมหายใจสะสมหรือบางทีนอน การหายใจขาดเป็นช่วงๆมีไหม สมองเนี่ย ขาดอากาศออกซิเจนเป็นระยะระยะสะสมบางวันเนี่ย อาจจะถึง3 นาที 4 นาทีนะ สะสมเอาไว้เนี่ยทำให้เป็นโรคความจำเสื่อม อ้าวคราวนี้เราไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรอร่างกายสั่งให้ถอนหายใจแล้ว เราหายใจของเราเองเลยขั้นตอนมีดังนี้ หายใจลึกยาวช้า ดูอาตมาก่อนอย่าเพิ่งหายใจ ขึ้นไป ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปที่ สมองแล้วก็กั้นเอาไว้1 2 3แล้วก็ปล่อยออกมา ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3
ค่ะธรรมะดีๆแบบนี้ยังไม่หมดเวลานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สะสมหรือบางทีนอน การหายใจขาดเป็นช่วงๆมีไหม สมองเนี่ย ขาดอากาศออกซิเจนเป็นระยะระยะสะสมบางวันเนี่ย อาจจะถึง3นาที4นาทีนะ สะสมเอาไว้เนี่ยทำให้เป็นโรคความจำเสื่อม อ้าวคราวนี้เราไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรอร่างกายสั่งให้ถอนหายใจแล้ว เราหายใจของเราเองเลยขั้นตอนมีดังนี้ หายใจลึกยาวช้า ดูอาตมาก่อนอย่าเพิ่งหายใจ ขึ้นไป ดึงขึ้นไปดึงขึ้นไปที่ สมองแล้วก็กั้นเอาไว้1 2 3แล้วก็ปล่อยออกมา ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เราไม่ต้องสนใจว่า พุทโธ พูดเข้าโธออกอย่าเพิ่งสนใจตอนนี้ หรือว่าพองหนอยุบหนอมันจะเอาอะไรกันแน่ พองยุบพุทโธ สัมมาอรหังอย่าเพิ่งเอาแค่หายใจก่อนก็แล้วกัน หายใจว่า ลึกยาวช้า ลึกนี่คือ นี่ลึก ยาวๆช้าๆแล้วก็เป่าออกมา เข้าทางจมูกออกทางปาก นี่ขั้นที่1นะ3ครั้งเอง เป็นการวอร์มอัพ ครั้งที่2เร็วเบาถี่ เร็วเบาถี่ก็คือ อย่างเงี้ยไปเรื่อยไปเรื่อยไปจนกระทั่ง 20-30 ครั้งแล้วก็สลับด้วยลึกยาวช้าเร็วเบาถี่สลับกันไปเรื่อยบางคนอาจจะ 4-5 เซต เซตละ10 ครั้ง 4-5 เซตเซตละ10 ครั้ง จนกระทั่ง ไปได้ที่แล้วเรานิ่งเหมือนไม่ได้หายใจ แล้วก็นิ่งดู โยมจะรู้สึกอย่างหนึ่งขึ้นมาคือตัวเบา ขนลุก น้ำตาไหล ขนพอง บางทีมีแสงขาวนวลบางทีเย็นที่กระดูกสันหลัง เย็นเยือกลงไปเลยเหมือนกับตัวตนเราหายไป นั่นแปลว่าปีติมันเกิดขึ้นเขาเรียกว่า คณิกสมาธิปีติ สมาธิชั่วขณะ ตรงนี้เท่ากับหลับลึก1 ชั่วโมงเลยนะ คำว่าปีตินี่ก็คือ การหลั่งสารเอนโดฟินมันผลิตสเต็มเซลล์ให้เรา ซ่อมแซมส่วนสึกหรอของร่างกาย1 นาทีเท่ากับหลับลึก1 ชั่วโมง อาตมาภาพเปรียบเทียบ หายใจลึกยาวช้า เหมือนกับเครื่องบิน คุณโยมว่าเครื่องบินขึ้นไปบนฟ้าได้เนี่ยเพราะอะไร เบาได้เพราะอะไรเครื่องบินนี่ engine มันผลิตอะไร engine เนี่ย ลมตัวเดียวมันผลิตน้ำไหม มันไม่ผลิตน้ำผลิตไฟไหมไม่ ลมตัวเดียวที่ดึงเครื่องบินขึ้นไปเนี่ยตัวลมตัวเดียว มันเบาเพราะลมนะ สมมติว่าหัวใจเราก็คือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์มันไม่ได้มีสองเครื่องยนต์มีเครื่องยนต์เดียว เครื่องยนต์เดียว เราหายใจเนี่ยก็คือเราผลิต ปึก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 แล้วก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น การหายใจลึกยาวช้าเปรียบเสมือน เครื่องบินที่ take off ค่อยๆทะยานทีละนิดทีละนิดใช่ไหม วิ่งไปวิ่งไปคุณโยมว่าเครื่องบินใช้เวลานานแค่ไหนระหว่างวิ่ง ตั้งลำได้แล้ววิ่ง จนกระทั่ง ทะยานขึ้นจาก รันเวย์เนี่ยนานแค่ไหน1 นาทีไม่ว่าลำเล็กหรือลำใหญ่1 นาที อาตมาเคยนั่ง A380 1 นาที777ก็1 นาที ไม่ว่าเครื่องบินอะไรใช้เวลา1 นาทีมันวิ่ง จากช้ามันก็เร็ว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 พอมันขึ้นไป1 นาที เก็บล้อเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่เขาเรียกว่าเร็วเบาถี่เหมือนกับเราหายใจเร็วเบาถี่คือ การไต่ระดับ อีกประมาณ 4-5 นาที ที่เขาไต่ระดับเนี่ย 4-5 นาทีมันถึงจะนิ่งแต่ว่าประมาณ1 นาทีเนี่ยก็ ปลดเข็มขัดแล้ว ดีดป้องแหละ สัญญาณรัดเข็มขัดก็ปล่อยนะ พอไปถึงระดับนั้นคุณโยมเขาเรียกว่าเสถียร เสถียรออกไปเข้าห้องน้ำก็ได้เสิร์ฟอาหารก็ได้โยมจะทำอะไรได้หมดเลย มันเย็นมันนิ่ง เหมือนกับจิตที่เย็นที่นิ่ง บรรยากาศของ อารมณ์กับบรรยากาศ ของเครื่องบิน เปรียบเทียบกันเนี่ยเหมือนกัน ลมสำคัญที่สุด มรสุมทางอารมณ์กับมรสุมที่เครื่องบินมันตัดขึ้นไปเนี่ย มันต้องใช้ความเร็วความแรง เช่นเดียวกัน มรสุม ทางความคิดที่มันเป็นอดีตอนาคตเนี่ย มันมาที่จะดึงเรากลับเนี่ยเราต้องใช้ลมของเราเนี่ยตัดขึ้นไป ขับไล่มันออกฉะนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงเปรียบเทียบ ว่าอานาปานสติเนี่ยเหมือนกับฝนจากฟากฟ้าตกลงมาแล้วชะล้าง ฝุ่นละอองสิ่งสกปรกโสโครกบนโลกใบนี้ให้สะอาด มันเกี่ยวเนื่องกัน ต่อจากนี้ไป เรามาหากำไร คือปีติมาผลิตสเต็มเซลล์กันเพื่อนำสมาธินี้ ไปเป็นยารักษาโรคทำให้นอนหลับสบาย คุณโยมนั่งตัวตรงๆนะ ขั้นตอนที่หนึ่งหายใจลึกยาวช้า3 ครั้ง ช้าๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง เป่าออกมาให้หมด ที่สอง อันที่สาม อ้าวคราวนี้หายใจเร็วเบาถี่เครื่องจะทะยานแล้วนะ ล้อพ้นจากรันเวย์แล้ว หายใจเร็วเบาถี่สัก10 ครั้งแล้วขั้นด้วยลึกยาวช้า1 ครั้งแล้วก็เริ่มต้นเร็วเบาถี่อีก ประมาณ30 เซต40 เซต50 เซต แล้วลองสังเกตดูอาการความนิ่งความเย็นของเรา โยมจะเห็นความแตกต่างทันที เราไม่อยากฟังแล้วก็ปิดหูเราไม่อยากดูแล้วก็ปิดตา แต่เราไม่อยากหายใจเนี่ย ต่อให้เราบอกว่าเราไม่อยากหายใจมันก็ยังหายใจอยู่ดี เรา ไม่อยากมีชีวิตอยู่หรอกเขายังเอาเครื่องออกซิเจนมาปั๊ม ช่วย มันสำคัญขนาดนั้นเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะหัวใจเราเนี่ยมันไม่เคยหยุดเต้น ตั้งแต่ อยู่ในครรภ์ของแม่ จนบัดนี้ไม่เคยหยุดเต้นเลยมันไปหยุดเต้นเอาทีเดียวตอนสุดท้าย เพราะ ลมไม่มี เหมือนเครื่องบินไม่มี ลม ก็ร่อนลง ฉะนั้นลมหายใจนี่สำคัญมากนะ สำคัญมากคุณโยมเอาไปฝึกนะอันนี้เป็นทฤษฎี โยมเห็นความแตกต่างไหม สักเสี้ยววินาทีเห็นความแตกต่างไหมว่าการทำสมาธิแบบ ที่อาตมาภาพให้ขั้นตอนไว้เนี่ย มันจะแตกต่างจาก การที่เรา ทำสมาธิแบบอื่น คือ ใช้ลม ใช้อานาปานสติเนี่ยช่วย อันนี้หลักของพระพุทธเจ้าเลยนะอานาปานสติสูตรไปอ่านดูได้เลย อานาปานสติสูตร แต่เราเอามาแอพพลายมาประยุกต์ ให้เข้ากับยุคสมัย ไม่เกี่ยวกับนั่งสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายเพราะ เราทำสมาธิเรานอน เราก็ทำสมาธิ อ้าวถ้าอย่างนั้น มีใครนั่งป่วยบ้างนะ คนป่วยก็ทำสมาธิไม่ได้สิ คนป่วยอยู่ห้อง ICU เนี่ยสำคัญที่สุดเลย สามารถที่จะทำสมาธิได้เพื่อให้จิตผ่องใส ให้ใจเบิกบานไม่มีเรื่อง มรดกเรื่องโฉนดที่ดินเรื่อง ทรัพย์สินต่างๆมากวนใจ เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่อง อะไรต่างๆมากวนใจนั่นแหละเอาตรงนั้นน่ะ จิตจะได้ผ่องใส วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญอำนวยพรขอความสุขความเจริญจงมีแด่ ท่านผู้มาปฏิบัติธรรมทุกท่านโดยทั่วกัน เทอญ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะและสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ติดตามชมธรรมะดีๆแล้วน้อมนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเราค่ะซึ่งทุกท่านเองสามารถจะติดตามชมได้นะคะผ่านทาง Facebook ฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 หรือที่ YouTube wat praram9 ภาษาอังกฤษค่ะวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามชมนะคะดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
เราไม่อยากฟังแล้วก็ปิดหูเราไม่อยากดูแล้วก็ปิดตา แต่เราไม่อยากหายใจเนี่ย ต่อให้เราบอกว่าเราไม่อยากหายใจมันก็ยังหายใจอยู่ดี เรา ไม่อยากมีชีวิตอยู่หรอกเขายังเอาเครื่องออกซิเจนมาปั๊ม ช่วย มันสำคัญขนาดนั้นเลยนะ ไม่ใช่ธรรมดานะหัวใจเราเนี่ยมันไม่เคยหยุดเต้น ตั้งแต่ อยู่ในครรภ์ของแม่